ฉันรักเธอ
เธอนั้นได้แสงแต่ไงเพียงเราสอง
ร้องดีๆ
นั่งมองเสย ดอกสีฟ้า หมุนฟ้า ให้
ไปด้วยกันเปรียบดังฉันในเวลานี
ให้ กัน เปียกกับฉันในเวลานี้
้
ม
มีฉัน
ีฉันนี่
มี เธออยู่
อยู่นั้นชิด ชิดไว้แสนหนาวชีพางป่ะ
โอ้โหปากกว้างๆขนาดนั้น
บนฟ้า ไกลไปด้วยกัน
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
เปียกกับบ้าน
หยุด stop เปลี่ยนเพลงบ้าง ร้องเพลงอะไรได้อีกนะ อะไรนะ เพลง เพลงละครวันนี้ลูก อยู่คนเดียวมันเหงา
แล้วเท่า
เข้า ใจ มีแต่คน
ที่ ใจร้ายเข้ามา ฉันเช้าให้เจ็บ
มาทำ
ไม่มีน้ำตา
ให้ผิดหวัง
มันมีแล้วนี้
เออ คนละเพลงนะ อะไรนะ Hello Hello
ให้เขาฟัง ให้
ไอ้คำคำฟอร์มบ้านนะ
สาวดีดี
มีเพลงอะไรนะ จะมีเพียงเธอ
รักเพียงแต่เธอ เอารักรักห่วงยังไง
ใจ
ยัง
ฉันให้เธอ
เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม
มันเป็น สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด
ตลอดไป
บู <laughs> พอยัง Good night
ยัง
Good night คุณยายก่อนเลย
ไหนคุณยายอ่ะ
ไหนอะคุณยาย Good night คุณยายกัน
คุณยายอยู่นี่
เย้ย <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายคุณยาย บ๊ายบายคุณยายครับ
ยายอะไรครับ ยายอะไรครับ
ยายแต่ว่าแต่ว่ายายพุทธิพัฒน์ครับ
ยายวุฒิพัฒน์นั่นมันคุณชาย นี่คุณยาย ยายอะไร ยายเราชื่ออะไร อยู่นครสวรรค์น่ะ
ยายคุณทิพัฒน์ครับ
พุทธิพัฒน์นั่นมันคุณชาย ยายอะไร ถ้าคนน้องคนนี้ไม่บอกคืนนี้แม่ไม่นอนกับน้องคนนี้แล้วนะ ยายอะไรครับ
ยายไออีฟ
เออ
อืม